เสิร์ฟความกลมกล่อมราดหน้าหมูหมักนุ่มเส้นใหญ่หอมกระทะน้ำราดกำลังดีเติมความสุขได้ทุกคำงบน้อยอร่อยพุงสวัสดีครับวันนี้จะชวนท่านผู้ชมเข้าครัวด้วยกันนะครับเมนูวันนี้คือ
ราดหน้าหมูนุ่มค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันครับ
หมู
ใช้สองร้อยกรัมนะครับหมูแล้วก็จะแล่เป็นชิ้นบางๆนะครับเพื่อหมักจะได้เข้าเครื่องง่ายแล้วก็จะได้ความนุ่มนะครับ
เส้นใหญ่
ใช้สามร้อยกรัมนะครับ
คะน้า
วันนี้ใช้สามต้นนะครับ
แครอท
ก็ใช้ครึ่งหัวนะครับคะน้าแนะนำนะครับก็คือพยายามเลือกต้นที่อวบๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอวบน้ำก็จะไม่ขมถ้าเกิดคะน้านี่ที่ไม่พอน้ำเขาจะมีความขมนะครับลักษณะคะน้าที่ไม่พอน้ำก็คือใบเขาจะแข็งนะครับใบจะไม่ได้นิ่มเหมือนคะน้าที่อวบน้ำเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบสำหรับใช้หมักหมูกันครับ
ซอสหอย
สองช้อนโต๊ะ
แป้งมัน
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ซอสปรุงรส
ก็หนึ่งช้อนโต๊ะครับ
ซีอิ๊วขาว
หนึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำตาลปี๊บ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ไข่
วันนี้ใช้ไข่เป็ดนะครับใช้หนึ่งฟอง
พริกไทย
ตามความเหมาะสมครับ
น้ำมันงา
ถ้าท่านผู้ชมไม่สะดวกก็ใช้น้ำมันพืชก็ได้นะครับสำหรับหมักหมู
น้ำเย็น
ใช้เล็กน้อยนะครับเพื่อทำให้หมูนุ่มถ้าท่านผู้ชมมีน้ำแข็งป่นยิ่งดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบสำหรับทำน้ำราดกันนะครับ
กระเทียมสับ
ใช้สามกีบครับ
แป้งเท้า
ใช้สองช้อนโต๊ะนะครับแป้งเท้านี้เขาจะไม่เหนียวหนืดเหมือนแป้งมันนะครับสำหรับแป้งเท้านะครับเผื่อท่านผู้ชมไม่สะดวกก็จะใช้แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะครับ
เต้าเจี้ยว
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ไข่
วันนี้ใช้ไข่เป็ดหนึ่งฟองครับ
ซีอิ๊วดำ
ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาหมักหมูกันครับนำหมูใส่ชามจากนั้นก็เติมพวกเครื่องที่เตรียมไว้นะครับก็ซอสปรุงรสน้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งมันครับ เพื่อความ กลมกล่อมนะครับก็จะเติมไข่เป็ดอีกหนึ่งฟองลงไปด้วยตามด้วยน้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็พริกไทย ตามความชอบครับแล้วก็น้ำเปล่าที่เป็นน้ำเย็นนะครับเล็กน้อยจากนั้นก็ คลุกเคล้าแล้วก็ขยำนะครับให้เครื่องเข้าไปในเนื้อหมูนะครับหลังจากที่เราคลุกเคล้า ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้วนะครับเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะครับเพื่อให้เครื่องเขาซึมเข้าไปในหมูให้ดีที่สุด ขั้นตอนต่อมาแล้วก็จะคลุกเส้นนะครับโดยใช้ซีอิ๊วดำ มาคลุกเคล้าแล้วก็ ขยำ ให้ผสมกับเส้นนะครับให้ทั่วถึง ส่วนสีนี่อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบเข้มมากเข้มน้อย จะได้มีกลิ่นหอมของซีอิ๊วดำด้วย คลุกเคล้าเส้นกับซีอิ๊วดำได้ที่แล้วนะครับเราก็จะนำเส้นมาผัดใช้น้ำมันหมูหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ไฟจะใช้ไฟปานกลางนะครับตอนนี้กระทะร้อนแล้วก็เติมเส้น ที่เราคลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำแล้วนะครับ เราก็จะผัดให้ไวครับผัดให้มีกลิ่นหอม ก็จะผัดให้เส้นเขานิ่มแล้วก็อ่อน ก็จะได้กลิ่นหอมของกระทะด้วยนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ เสร็จแล้วครับ ระหว่างรอหมูที่หมักได้ที่เราก็จะลวกพวกผักก่อนก็เปิดเตาแล้วก็ตั้งหม้อเติมน้ำมันพืชเล็กน้อยผักก็จะได้สีสดนะครับแล้วก็น่ารับประทานพอน้ำเดือดแล้วก็จะเติมคะน้าแล้วก็แครอทลงไปครับ เราจะลวกแค่ผักพอเขาเปลี่ยนสีนะครับ ให้ผักเขาสลด ตอนนี้ได้แล้วครับหลังจากเดือดสุดๆเราก็จะน็อกด้วยน้ำเย็น นำผักที่ลวกนะครับ ลงด้วยชามที่มี น้ำเย็นที่เตรียมไว้นะครับ ก็จะได้มีความกรอบขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาผสมน้ำซอสหรือว่าน้ำราดหน้า ตอนนี้เครื่องที่เตรียมไว้ครับ เราก็จะนำมาผสมกันให้หมดเลยนะครับยกเว้น เต้าเจี้ยวกับกระเทียม แป้งที่เติมเมื่อสักครู่นี้คือแป้งเท้านะครับตามด้วยน้ำเปล่าเผื่อท่านผู้ชมมีน้ำสต๊อกเป็นน้ำต้มกระดูกหมูหรือว่าน้ำต้มไก่ยิ่งดีเลยนะครับจะได้ความกลมกล่อม แต่วันนี้ใช้น้ำเปล่า จากนั้นก็เติมไข่เป็ดลงไปแล้วก็ตีไข่ให้แตกแล้วก็ผสมนะครับให้แป้งแล้วก็ไข่ให้ทุกส่วนนะครับให้เครื่องทุกอย่าง เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับเครื่องก็เริ่ม ละลายเข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำราดกันเลยครับติดเตาตั้งกระทะเติมน้ำมันน้ำมันที่ใช้วันนี้เป็นน้ำมันหมูนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ไฟก็ประมาณไฟขนาด ใช้ไฟกลางครับพอเริ่มร้อนก็กระเทียมที่เราสับไว้ครับ ลงไปเจียวให้เขามีความหอม พอกระเทียมเริ่ม เหลืองแล้วครับตอนนี้แล้วก็เริ่มกลิ่นหอมแล้วเติมด้วยเต้าเจี้ยว ลงมาผัดนะครับ พอได้กลิ่นหอมทั้งสองอย่างนะครับจากนั้นก็เติมน้ำ น้ำเปล่านะครับ ก็ประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะครับเผื่อท่านผู้ชมมีน้ำสต๊อกมันจะเป็นน้ำกระดูกต้มกระดูกหมูหรือว่าน้ำต้มไก่ก็ใช้ได้เลยครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ หมูที่เราหมักไว้ในตู้เย็นนะครับ ครบครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็นำลงมาเติมเลยครับหลังจากที่เติมหมูลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็รอให้หมูเขาสุก ขั้นตอนนี้เราต้องทำให้หมูสุกเลยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราเติมน้ำราดลงไปแล้ว เขาจะเหนียวและข้นหมูก็จะไม่สุกนะครับ ขั้นตอนนี้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ ผัดให้สุกเลยครับหมู
ได้ละ
อ่าตอนนี้ถือว่าโอเคหมูสุกแล้วครับ น้ำราดที่เราผสมเมื่อสักครู่นะครับ ก็เติมลงไปในกระทะเลยครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ คนแล้วก็คลุกเคล้าให้ทุกส่วนเข้ากัน ตอนนี้ก็รอให้เขาเดือดอีกนิดนึงนะครับ รอให้แป้งเขาสุกก็เป็นอันว่าน้ำราดเสร็จแล้วครับ ปิดไฟแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาจัดเสิร์ฟกันครับ จัดโต๊ะเตรียมเสิร์ฟแล้วครับสำหรับเมนูวันนี้ราดหน้าหมูนุ่มนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองทำตามได้นะครับ ราดหน้าหมูนุ่มทำง่ายๆ แต่ว่าอร่อยแน่ครับทำง่ายกินเพลินกลมกล่อมด้วยครับ ก่อนลานะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่กับเมนูใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ